ขนมโบราณเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
อันนี้เปียกปูนแล้วก็ข้าวเหนียวตัดแล้วก็หม้อแกงค่ะข้าวเหนียว
อ๋อข้าวเหนียวตัดข้าวเหนียว ขนมหม้อแกง ขายยังไงอะคะ เป็นชุดอย่างนี้
10ค่ะอันนี้กล่องละ40
40ถ้าเป็นชิ้นอย่างเงี้ยคะ
20
อ๋อ20ถ้าเล็กๆอย่างเงี้ยคะ
อันนี้กล่องละ40เป็นคู่20
อ๋อเป็นคู่20โอ้น่ากินมากเลยนะคะ ขายทุกวันแล้วปะคะ
อันนี้กล่องละ35
35สามกล่อง100อันนั้นก็20นะคะ ขนมไทยนี่ทำเป็นเซตนี่40ก็เป็นชิ้นตกชิ้นละ10 บาทนะ ใครชอบแบบไหนก็เลือกเอานะคะ ขายตรงตลาดบางซ่อนค่ะ เนี่ย ขายทุกวันหรือเปล่าคะ เป็นบางวัน
นานมาที
อ๋อนานๆมาทีปกติขายอยู่ที่ไหนคะ
มันหมุนไปแต่ละที่
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวต้องลองนะคะ อร่อยทุกอย่าง ใช้เตาถ่านทำนี่หม้อแกงอะอย่างนี้ก็หากินยากเนาะ